จุดธูปจุดเทียนบูชาพระพุทธรูปองค์ใหม่ จุดเทียนก่อนลูก จุดเทียนเอาพนมมือกันทุกคนเด้อ เอาช่างภาพเด้อ โอ้สั่นเลย สั่น
ไปขี่ไหม
ไปไหม
ไปไหม
ไปกับป้า
ไปไหมเดี๋ยวพาไปขี่ไปอยู่นู่นเลยเนาะ อย่าให้แม่ไปรับ
รอเรียนจบ
รอเรียนจบก่อนโอเค
ครับก็
บอกอาจารย์นะเรียนจบแล้วจะไปเลี้ยงช้างเดี๋ยวอาจารย์ไปส่ง
พวกเราเข้าอุโบสถแล้วครับ เราก็จะถวายหลังจากรับศีลเสร็จเราก็จะถวายพระพุทธ หลังจากถวายพระพุทธเสร็จแล้วเราจะถวายต้นเทียน หลังจากต้นเทียนเสร็จแล้วเราจะถวายพระป่าตามนี้นะครับ
จะหมดแล้ว
ขอให้เฮงขอให้รวยเด้อ
ต้องซื้อสอง ครับ ร้อน
ตอนนี้เราทำให้ถึงเทียนธูปเสร็จเรียบร้อยกราบพร้อมกันครับกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม พร้อมกันเลยนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติยาสห ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจ สีลานิยาจา มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปา ณาติปาตา เวรมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย
สาธุภันเต